สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการนัดพบคนดีขอต้อนรับคุณแชมป์หรือว่าคุณสิทธิโชคเสรีธนกุลนะครับเป็นเจ้าของเพจ Bright Romance หรือว่าแสงสว่างแห่งรักที่แท้จริงสวัสดีครับคุณแชมป์
สวัสดีครับพี่ดอน
ในวัยเด็กเนี่ยอยู่ในครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไร
คุณพ่อเป็นนักธุรกิจครับ
เรียนอนุบาลประถมมัธยมที่ไหน
ผมเรียนอนุบาลประถมมัธยมที่เดียวเลยครับที่โรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์
ถนน สุขาภิบาลหนึ่งเนี่ยนะเดิมนะ
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
เอา ทีนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้เป็นลูกของคนมีครอบครัวมีสตังค์ ก็ส่งไปเรียนเมืองนอก อยากไปเองหรือว่าพ่ออยากเห็นมีความเจริญก้าวหน้า
เติบโตมาเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปแต่ไปเริ่มดื้อเริ่มไปติดเพื่อน
อ่า อ่า อ่า
ตอนมัธยมต้น
อ่า
จนประมาณม.3 ตอนนั้นเรามีเรื่องชกต่อยมีปัญหาโดนพักการเรียนคุณครูฝ่ายปกครองโทรมา
ครับ อ่า อ่า
มีปัญหามากมายเริ่มดูดบุหรี่เริ่มกินเหล้าเริ่มเที่ยวกลางคืน
อ่า อ่า อ่า
จนตอนนั้นเราก็ปรึกษากันทั้งที่บ้านด้วยตัวเราเองตอนเด็กๆเนี่ยเรามีพื้นฐานเรียนภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ผมถนัดที่สุดคือ top สุด
อ่า อืม
ก็เลยลองไปสอบก็ได้สอบผ่านเกณฑ์แล้วเขาก็จะมี เรื่องของการ support ในการอยู่กับ host family
อ๋อครอบครัวอุปถัมภ์
ใช่ครับแล้วก็เลยตัดสินใจไปที่ประเทศอเมริกาตอนม.4
อ่า อ่า
ไปอยู่นิวแฮมป์เชียร์ครับ
เรียนอะไรทำอะไร
ก็ไปเรียน high school ตอนนั้นไปเรียนม.4
อ่า
ก็คือ junior high
ครับ
senior หลังจากนั้นก็ต่ออเมริกายาวเลยไปอยู่
ครับ อ่า
West Coast ไปเรียนมหาลัย
อ่าไปอยู่อเมริกา
ครับ ครับ
เป็นเด็กฮิปปี้อเมริกาด้วยไหมเพราะเห็นรู้สึกว่าจะไว้ผมยาว
ฮิปฮอปฮิปฮอป
ฮิปฮอป
ตอนไปอยู่นั่นเป็นเด็กฮิปฮอปครับ
อ๋อแล้วสักตามตัวตามหลัง <laughs> ตามอะไรมีใช่ไหม
ใช่ใช่มีสัก
มีใช่ไหมครับตามสไตล์นั้นเล่นกล้ามด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับ เคยเล่นครับ
อ๋อ
เคยเล่นตอนสมัยหนุ่มๆครับ
เรียกว่าไปอยู่ในกลุ่มเรียนหรือว่าแก๊งเรียนตกลงหรือว่าแก๊งไม่เรียน
เอาจริงๆอยู่แก๊งกลางๆแล้วก็มีเพื่อนเรียนด้วย
อืม ครับ
คือผมเป็นเด็กดื้อก็จริงแต่ว่าลึกๆแล้วเป็นเด็กที่รักดี
อ่า อ่า
แม้ว่าเกเรแต่ว่าได้คะแนนดีตอนอยู่มัธยมในไทยเนี่ยก็เป็นหัวหน้าห้อง
ครับ อ่า
ตอนไปอยู่ที่นั่นก็เป็นคนที่ได้เกรดดี
อ่า
ฉะนั้นในขณะที่เรากำลังดื้อ
ครับ
อยู่กับเพื่อนที่เกเรเราก็มีเพื่อนเรียนเพื่อที่เราจะได้เอาตัวรอดได้
อืม ครับ
ครับ
ชีวิตเริ่มเสียที่เมืองไทย
เสียที่เมืองไทย
และไปเสียเพิ่มหรือว่าเน่าเลยที่อเมริกาหรือว่าไม่ถึงขนาดนั้น
ก็ ยังคงเส้นคงวาครับ
ครับแล้วคิดว่ามีอะไรบ้างที่เป็น เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเด็กวัยรุ่นกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อ
ครับ
คุณแชมป์เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่เขาต้องการคำตอบต้องการการยืนยัน
ครับ
ต้องการการเห็นแนวทาง เอาเป็นว่าลับตาพ่อแม่เราก็ยังไม่ซื่อสัตย์เลยในประเทศไทย
ครับ
ไปอเมริกาเนี่ยก็อะไรต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างช่วยสรุปสิ่งที่คิดว่าเป็นความชั่วเป็นความบาปเป็นความไม่ดีเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตอะไรต่างๆทั้งหมดนี่ให้ฟังหน่อยว่ามันจะทำลายและมันจะไม่ให้อนาคตเรา
ผมเชื่อว่าปัญหาของความชั่วร้ายในสังคมความเห็นแก่ตัวในสังคมหรือการมอมเมาทุกอย่างนั้นรากลึกๆแล้วเราเกิดขึ้นจากการที่เรานั้นไม่ได้รับความรักเราไม่ได้รู้สึกถูกรักอย่างที่เราสมควรเราไม่ได้
อ่า อ่า
ถูกให้คุณค่าอย่างที่มนุษย์ทุกคนนั้นสมควรที่จะได้รับ
ครับ
เราเห็นสังคมทุกวันนี้มีความแตกแยกพ่อแม่เลิกกันตีกันทะเลาะกันพ่อเมาเหล้า
อืม อืม
แม่ไม่ได้มีเวลาให้กับเขาเด็กเลยเติบโตขึ้นมามี ความขาดในหัวใจเหมือนกับหัวใจที่มีรูรั่วเขา
อืม ขาดความรักขาดความอบอุ่น
ขาดความรักขาดความอบอุ่นพอเขาเติบโตขึ้นมาเขาเลยต้องการความรักจากสังคมรอบตัวไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนเขาไม่เคยพบสันติสุขเขาจึงต้องออกไปหาความสุขข้างนอกจากเหล้ายา
อืม หรือว่า อ่า อ่า
เที่ยวกินดื่มนี่คือการตอบสนองของสังคมที่ขาดความรักที่แท้จริงเหมือนเราจะสร้างตึกเราต้องมีเสาเข็มถ้าเสาเข็มฐานของชีวิตมนุษย์รักที่เป็นพื้นฐานในชีวิตในครอบครัวของเราไม่สมบูรณ์พอเขาเติบโตขึ้นมาเขาก็จะไปติดเพื่อนเขาก็จะไปติดแฟนเมื่อเขาติดแฟนติดเพื่อนนั่นคือรักเดียวในชีวิตของเขาที่ทำให้เขามีความสุขได้
อ่า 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 อืม อ่า
อย่างเห็นเด็กช่างกลใช่ไหมครับเด็กช่างกลเกิดมาบางทีพ่อแม่ตบตีเขาด่าทอเขาไม่ได้ให้ความอุ่นกับเขาโตขึ้นมาเขาก็เลยไปตายแทนเพื่อนเพราะเพื่อนเป็นรักแท้ในชีวิตของเขา
อ่า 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 อ่าอืม
พอเขาไปเจอคนรักของเขาเขาก็ติดแฟนเขาก็หึงแฟนถึงเวลาที่แฟนนั้นปฏิเสธเขาไปเขาสูญเสียรักเดียวในชีวิตของเขาเขาก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
ครับ อ่า อ่า
ผมเลยเชื่อว่าปัญหาจริงๆแล้วในแผ่นดินโลกเลยก็ว่าได้
อืม
คือเราต้องกลับมารู้จักรักแท้นั้นจริงๆนี่คือเหตุผลที่ผมจึงทำในสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้
อ่า แหล่งความรักเนี่ย จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าชีวิตของคนเรานั้นเปลี่ยนได้
เขามีวิจัยมาแล้วว่าเด็กที่เกิดมาครอบครัวให้ความรักกับเขาเขาจะเติบโตขึ้นมานอกจากมีสุขภาพจิตที่ดีเขายังมีวิวัฒนาการในการเรียนได้ดีด้วยฉะนั้นความรักมีผลต่อจิตใจและมีผลต่อสมองในการเติบโตของเด็กสถิติพูดออกมาเลยว่าคนที่เป็นอาชญากรของโลกเนี่ย
อ่า อ่า ครับ อืมครับอ่า
มากกว่า 98% ของพวกเขานั้น
อ่า อ่า
เกิดในครอบครัวที่ถูก abuse โดยพ่อแม่ของเขารักจากแม่และรักจากพ่อนั้นเป็นรักแรก
อ่า
เป็นบลูพินเป็นดั่งเสาเข็มของตึกหนึ่งตึก
อ่า อ่า
แล้วเราจะทำยังไงหากคนหนึ่งคนเกิดขึ้นมาเขาไม่ได้รับสิ่งนั้น
อืม
รักที่เขาสมควรจะได้รักแรกนั้นเกิดมาแม่เอาไปทิ้งในถังขยะใช่ไหมเกิดมาพ่อก็ไม่อยู่บ้านและนี่แหละคือเหตุผลว่าไม่มี
อ่า
ปรัชญาหรือไม่มีหลักคุณธรรมคำสอนให้คนทำดีอย่างไรที่จะสามารถแก้
อ่า อ่า อ่า
ที่รากเหง้าของบาดแผลความเจ็บปวดในจิตใจมนุษย์ได้ทางเดียวเลยในการที่จะแก้ความบาปหรือความชั่วร้ายในจิตใจมนุษย์
ครับ อ่า ครับ อืม อ่า
ก็คือการที่เราต้องให้เขาพบกับความรักที่เป็นพื้นฐานของชีวิตเขาจริงๆผมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นตั้งแต่เล็กจนโตผมรู้สึกว่าผมไม่มีคุณค่ารู้สึกว่าคุณพ่อหรือคุณแม่จะไม่ได้รักผมนะครับซึ่งมันเป็นคำโกหก
อ่า อ่า คิดเอาเอง
ใช่ครับอาจจะเป็นเพราะจากสถานการณ์หรือการเปรียบเทียบ
อ่า ครับ
ในสิ่งต่างๆสภาวะแวดล้อมต่างๆนั่นมันทำให้ผมเติบโตขึ้นมาไม่ได้เข้าใจ
ครับ อ่า ไม่มั่นใจ อืม
ว่าเราเป็นใครไม่ได้รู้คุณค่าของการมีชีวิตอยู่
อ่าแล้วไปพบอะไรที่ไหนอย่างไร
นะฮะ เมื่อ12 ปีที่แล้วตอนนี้ผมอยู่ในอเมริกาในปีที่8ปีที่9ตอนนั้นเป็นช่วงที่ ทำธุรกิจเริ่มประสบความสำเร็จเริ่มมีเงินใช้เริ่มไม่ฟังใครเย่อหยิ่งยโส
ครับ อ่า
เริ่มเที่ยวกินเหล้าเริ่มใช้เงินเปลืองเริ่มคิดว่าเมื่อหาเงินได้จะทำอะไรก็ได้
อ่า อ่า ครับ
จุดนั้นชีวิตผมคล้ายๆกับเป็นโรคซึมเศร้าเป็น
อ่า
depression ลึกๆและมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะเป็นพี่ที่นิสัยดีมากอยู่ที่ซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน
อ่า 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 ครับ
เขาชื่อพี่จ๋า
อ่า
เขาเจอผมที่ร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าน้องพี่อยากชวนน้องลองไปโบสถ์คริสเตียนกับพี่หน่อย
อืม
ครั้งนั้นผมก็คิดในใจว่าไปสักครั้งแล้วกัน
ไปโบสถ์คริสต์นี่นะ
ใช่เพราะว่าต้องการไปขายของ
อ่า
ไปครั้งแรกคือต้องการไปหาลูกค้าแล้วก็ไปตาม
อ่า
connection ธุรกิจ
ครับ
พอเราหลวมตัวไปเสร็จปุ๊บครั้งแรกที่ไปแล้วก็ไม่ได้มองที่เขาจะพูดเรื่องพระจงพระเจ้าพระยงพระเยซูมองแค่ใครรวยๆเดี๋ยวเราจะไปขายของเขา
อ่า
ทำไปทำมาสัมผัสได้ว่าคริสเตียนนี่มีความรัก
อ่า อ่าเขาพูดถึงเรื่องความรัก
คริสเตียน พูดถึงเรื่องความรักพูดถึงเรื่องการยกโทษ
อ่า อ่า
แล้วเขาบอกว่าไม่มีศาสนาใดในโลกบอกว่ารักคนบาปไม่มีพระหรือเจ้าองค์ใดในโลก
อ่า
ที่ยอมตายเพื่อยกโทษความผิดบาป
อันนั้นเป็นความเชื่อที่เขาสอนกันในโบสถ์
ใช่และพระเจ้าองค์นี้ที่ผมไปเรียนอยู่ในโบสถ์เนี่ยเขาบอกว่าพระองค์ทรงเป็นความรักและ
อ่า อ่า
พระองค์ทรงต้องการที่จะได้เรากลับคืนไปเป็นลูกของพระองค์
อ๋อ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเรียกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก
ใช่ จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อโลกเพื่อทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระบุตรพระเยซูนั้นจะไม่ต้องพินาศ
อ่า อ่า อ่า
แต่จะมีชีวิตนิรันดร์
ความเชื่อจ้างไม่ได้ยัดเยียดก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้คุณต้องเปิดหัวใจแล้วสัมผัส
อ่า
ครั้งนั้นผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแปลกดีเนาะปกติมีแต่ผมต้องไปลงขุมไหนผมทำบาปแบบนี้ผมต้องรับบาปอะไรรับกรรมอะไรไม่มีทางหลุดพ้นได้เลย
ครับ อ่า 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 สรุปว่าวันนั้นเนี่ย
ผมได้ยินข่าวดีและผมคิดในใจว่าถ้าพระเยซูเป็นเรื่องโกหกพกลมผมก็เจ้า
ยอมจำนน อ่า อ่า อ่า
ในทางพระเยซูมีแต่เจ้ากับเจี๊ยไม่มีเจ๊งเพราะยังไงผมก็ต้องตกนรกอยู่แล้วผมก็คิดง่ายๆถ้าพระเยซูเป็นจริงก็กำไร
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยพอศิษยาภิบาลหรือนักเทศเรียกผมว่าใครเคยทำบาปยกมือขึ้นผมรีบยกผมยกเลย
อ่า อ่า สะสมมาเยอะเลย
โอ้สัตว์เยอะมากเลยผมบาปที่สุดแล้ว
อ่า ครับ
ให้เดินออกมาข้างหน้าผมรีบเดินออกไปข้างหน้าแล้วคุกเข่าอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์
อ่า อ่า อ่า
เข้ามาเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดของชีวิตผม
คือ อธิษฐานโดยความเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะเข้ามาจริงๆมีจริงๆประมาณนั้น
ผมพูด simple simple เลยบอกว่า
อ่าง่ายๆอ่า
ถ้าลูกไม่ได้เกิดจากลิง iPhone เนี่ยถูกสร้างโดย Apple เกิดเองไม่ได้เอาเหล็กมาระเบิดเกิดเป็น
อ่า
iPhone ไม่ได้ถ้าผมมีเจ้าของมีผู้ออกแบบ
อ่า อ่า
ผมอยากรู้จักพระองค์
อืม
และหากพระเยซูเป็นผู้นั้นที่นำผมไปหาพระองค์ได้
อ่า อ่า
ขอเชิญพระองค์เข้ามาในชีวิต
อ่า
ง่ายมาก
มีประสบการณ์เดี๋ยวนั้นทันทีเลยเหรอ
ร้องไห้เลยครับ
ร้องไห้เลย
คือไม่ได้ร้องไห้แบบรู้สึกว่าแบบเป็นจิตบำบัดหรือเป็นแนวแบบจิตวิทยาไม่ใช่แต่ผมสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่มันหนักในใจ
อ่า อ่า
หนักบนตัวความตึงในหัว
อ่า อ่า
ถูกยกออกเหมือนกับโซ่ตรวนพันธนาการถูกปลดออก
อ่า เอาละครับทีนี้ชีวิตนั้นผ่านมากี่ปีแล้วจากวันนั้น
12 ปี
กี่ปีนะ
12 ปี
12 ปีทีนี้มีเวลา 2-3 นาที
ครับ
อยากจะบอกอะไรแก่พี่น้องประชาชนเยาวชน มีอะไรอยากจะบอกแก่พี่น้องประชาชน
3 นาทีนะครับ
เชิญเลยครับ
ก็อยากจะสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนทุกคนที่กำลังดูรายการนี้อยู่นะครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งคนที่พยายามที่จะแสวงหาใครสักคนหนึ่งที่รักคุณจริงๆคนที่ไม่หวังผลประโยชน์จากคุณคนที่รักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆหากคุณแสวงหาจากพ่อแม่ของคุณก็ไม่พบ หากคุณแสวงหาจากแฟนจากเพื่อนคุณทุกครั้งก็นำความเสียใจและน้ำตามาให้คุณ ผมอยากจะบอกคุณโดยที่ผมไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากคุณ ผมอยากจะบอกว่า ลองแสวงหาความรักแท้ในองค์พระเยซูคริสต์สิครับ พระองค์ลงมาตายบนไม้กางเขนเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว เพราะเหตุผลเดียวเพราะว่าพระองค์ทรงรักคุณ และพระองค์มาตายเพื่อรับเอาอาชญาหรือความผิดบาปเวรกรรมออกไปจากตัวของคุณเพราะไม่มีบุญไม่มีการบริจาคทานไม่มีการทำดีใดๆที่สามารถหักลบกบล้างบาปได้เพื่อที่คุณจะประทานสันติสุขความรักแท้และความสัมพันธ์ ไม่ใช่ลูกของเจ้ากรรมนายเวรแต่เปลี่ยนสถานะมาเป็นลูกขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะเยียวยาบาดแผลในหัวใจของคุณพระองค์จะเสริมกำลังใหม่ให้กับคุณพระองค์จะนำชีวิตของคุณไปสู่ที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน สันติสุขนั้นและความรักแท้นั้นอยู่ในพระองค์จริงๆนะครับถ้าพี่น้องท่านใดที่อยากรู้จักความรักในองค์พระเยซูคริสต์ให้เข้ามาในเพจ Bright Romance แสงสว่างแห่งรักที่แท้จริง และลองเปิดใจดูคลิปที่ผมทำนะครับ แล้วผมสัญญาว่าเมื่อคุณตัดสินใจรู้จักพระเยซูคริสต์ชีวิตของคุณจะเติมเต็มและคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกเลยขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นความเชื่อ